ซอ OCD เอ้ยจริงไหมเนี่ยน้องจริงไหมเนี่ยน้อง จริงไหมน้องเรื่องจริงไหมเนี่ย พี่สงสัยแล้วนะเป็นเดี๋ยวพี่เจอรอบหน้าแล้วพี่แยบเหมือนน้องหัวโล้นเหมือนเดิมนะ
แกนะไม่เอานะเราในชุบนะ
แล้วมีแฟนโอ้ยมันกูว่าอยากชุบแหละ
อยู่คนมันเยอะมึงเห็นหรือยังว่าคนมันเยอะมันต้องชุบจริงๆ
ไม่มึงก็เอาอย่างเงี้ยแล้วเราไม่กูก็ชุบกูก็อยากชุบเว้ยแต่มันชุบไม่ได้กูโดนลุมกระทืบ
ชุบได้ทำไมคนอื่นชุบได้นะไปที่อื่นชุบได้คนเท่ากันอ่ะ
อ้าว ก็มันลุมกระทืบกู มึงก็อย่าตายไวอะห้ามตายไวอะ
ใกล้ๆใกล้ๆกระดาษนี่
นั่นไหน เริ่มยัง
แล้ว
ผัวเขาดุนะฮะ อ้าวเย็ดแม่แล้วมีผัวหรือไม่มีกันแน่เนี่ยยังไงเนี่ย
เดี๋ยววะ
ปีหมดเลยอะใช่ไหม
ใช่เราถอยก่อนเลยฮะ
มีหรือไม่มีเนี่ยตกลงเนี่ย ตัวบั๊ก อุ้ยเกือบโดนนะเมื่อกี้ เกือบลั่นนะ
เอ้ยอย่าอุ้มคนอื่นนะห้ามอุ้มคนอื่นนะลูกไปห้ามอุ้มคนอื่นนะ ลูกไปห้ามกักนะลูกไปห้ามกัก
เฮ้ยพี่แจ๊ค ไม้แรงไป
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
เตะ
พี่ขอชุบได้ไหม ไม่พี่ขอชุบได้ไหมถ้าไงเนี่ย
ที เตะ อ้าวไม่โดน
ไปไปไป เฮ้ยตัวโหดตัวโหด
มันลำไม่ได้เหรอวะ ไอ้เบไม่ชุบไอ้เบไม่ชุบนะภาพที่เห็นนะคือโชว์นะแอคอย่างเดียวนะ แอคครับแอคครับอันนี้คือแอคครับไม่เกี่ยวครับได้ไฮไลท์เยอะแล้วไงไม่ชุบ ไม่ชุบไม่ชุบไม่จำกูไม่จำภาพเนี้ย ไม่ชุบนะดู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 อีโก้โอ้อีโก้ไม่จำอ่ะกูไม่จำอ่ะเป็นกูไม่จำอ่ะ อีโก้อีโก้ อีโก้ดูอีโก้เล่นต่อด้วยดูเอง โอ้ อีโก้ โอ้อีโก้เกินอีโก้ไป
อะไรนะ
อีโก้เว้ยอีโก้เกินเว้ย จะโชว์คนเดียวเลยอ่ะ โอ้ดูดิ โอ้ เฮ้ยชุบก่อนเล่นด้วยโชว์ด้วยได้ไหมขอโชว์ด้วยได้ไหม โอ้โห ไอ้เหี้ย มันจริงไหมเนี่ย มึงจริงไหมเนี่ยมึงทำอย่างนี้จริงใช่ไหม เออสวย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  สวยเวทสวยเวททำงี้แหละ เฮ้ย โอ้ยนี่หวานปากไอ้สัสมาไงเนี่ย ไม่เกี่ยวนะมันชุบเองนะไม่เกี่ยวผมนะผมไม่เกี่ยวผมนะ ให้น้องกูมาชุบอะไรเพราะมึงเหี้ยอะไรแล้วมันรู้ได้ไงแล้วมันรู้ได้ไงแล้วมันรู้ได้ไงว่ากูเป็นคนพูดมึงอย่าปัญญาอ่อนมึงอย่าปัญญาอ่อนเลยไอ้ควายมึงอย่าปัญญาอ่อนไอ้สัตว์แล้วมันรู้ได้ว่ากูเป็นคนมาให้มันชุบกูไม่ได้พูดกูพูดกับพวกมึงแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเป็นเพราะกูมึงอย่าปัญญาอ่อนไอ้สัตว์โอ้ยแม่กูว่าแล้วไอ้สัตว์พอมันตายมันลงที่ใครไม่ได้ลงที่กูไอ้เหี้ยมึงว่าปัญญาอ่อนป่ะ เหี้ย กูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้เหี้ย เหี้ย มันไม่เกี่ยวกับกูเลยมันจะรู้ได้ว่าเป็นกูให้ไปชุบ กูถามหน่อย เหี้ย น่ะเห็นป่ะกูบอกแล้วคนแม่งไม่จดจำหรอก ถ้าเป็นกูที่แบบตีเยอะๆเมื่อกี้มันก็ไม่จำ <laughs> เรียกให้ชุบไม่หยุดแล้วมันรู้ได้ไงแล้วมันรู้ได้ไงมึงมันยาอ่อนเหรอมันชุบกับมันเองมันไม่เกี่ยวกับกู โอ้ดูแล้วโอ้ดูด่ากูโอ้ดูดิดูดิ โอ้ บอกกูฟรีอีกโอ้โหแล้วดูพูดกูไม่น่าชุบเลยว่ะไอ้เหี้ยพอกูชุบแม่งบอกกูฟรีกูตายเพราะกูชุบ เออกูฟรีอีก กูไม่น่าชุบแล้วกูไม่ชุบแล้วรอบหน้ากูไม่ชุบแล้วทั้งนั้นอ่ะ มันก็ไม่ชุบแล้วเจอกันไม่ชุบ กูตายเพราะชุบแม่งบอกกูฟรี แล้วไม่ชุบจบ เหี้ยไม่ชุบแล้วทั้งนั้นอ่ะเอาเป็นอย่างนั้นอ่ะ เวทไม่ชุบก็แบบนี้อ้าวแล้วกูไม่ชุบอ่ะแล้วกูตายเพราะอะไรเมื่อกี้กูตายเพราะชุบ พอกูรักเพื่อนแม่งด่ากู ไอ้เหี้ยพอกูโชว์แม่งก็ด่ากูเอาไงมึงเอาไงกู เอางี้แบบเอาไงกูตอนเนี้ยมึงเอาไงกู มึงเอาไงกูตอนเนี้ยมึงจะเอาไงกู กูชุบมึงก็ด่ากูโชว์มึงก็ด่า เห็นไหม มึงฟรีอะไรกูฟรีอะไรครับกูฟรีอะไรครับกูก็ชุบเพื่อนไหมล่ะ แล้วกูไม่ชุบเพื่อนหรอ โอ้โหมึงเอาไงมึงเอายังไงมึงจะให้กูโชว์หรือจะให้กูชุบ บอกช่วยได้ไหมไม่ได้ ต้องหาชุบที่ดีๆโดนลุมเมื่อกี้มันลุมผม ไอเนิร์ดมันจ้องกูไอ้เหี้ยมันล็อกเป้าออนล็อกกูอะ อุ้มชุบลำได้นะแต่ลำแล้วมันลำไม่ติดเพราะมันขึ้นหลอดแล้วมันไม่ลำให้หรอใช่ไหมที่นี่ขึ้นหลอดแล้วลำให้ได้ปะหรือว่าเราต้องสไลด์แล้วค่อยลำแล้วเราต้องสไลด์ลำอย่างเดียว ถ้าขึ้นหลอดแล้วมันยืนเฉยๆไหม มึงตายเวทเลยชุบอ้าว ไอสัตว์แล้วตอนแรกที่กูชุบไอเหี้ยแล้วไอเหี้ยพัดมันตายมึงไม่ด่าไอพัดก่อนปะ สไลด์ลำใช่ไหมโอเคผมนึกว่ามันหลอดขึ้นแล้วมันสามารถลำได้เลยเหมือนเนี่ยเหมือนสตาร์คอมมูอ่ะ
มาอื่นทันนะมาอื่นทันนะไปต่อนะไปต่อนะ
มัดพัดลินนี่ตายปกติเอ้าแล้วกูชุบไปพัดกูตายปกติแต่มึงบอกว่ากูฟรี เฮ้ยมึงเอาตะกะที่อะไรตัดสินกูเนี่ย มึงเอาตะกะไหนตัดสินกูเนี่ย เออเสือกไปอวยแม่งอีก เออดีว่ะเออ
ทำตรงบ้า
ดีนะดีนะดีนะเอออวยไงอีเวน
ไปเล่นต่อได้เร็วไปเล่นต่อได้
ถ้ากูไม่ชุบอ่ะกูไม่ชุบไปพัดนะกูได้โชว์เหมยเวทแล้วกูพูดตรงเลย ภาพเนี้ยถ้ากูชุบไปพัดไง
จุดไหนจุดไหนจุดไหน
ไอพัดฟรีรอบนี้พัดฟรีจริงอันนี้
จุดไหนดูจุดก่อน
จุดสีอะไรจุดสีอะไร
สีไฟฟ้า
สีน้ำเงินเอ้ยสีเหลืองนั่นแหละที่ติ๊กไว้อะ
ขอบมาแล้วจุดไม่จำเป็นต้องทำตัวมีประโยชน์ก็ได้นะไอสัตว์
อ้าวมึงเอาไงจะให้กูชุบหรือให้กูโชว์พอกูโชว์ก็บอกกูฟรี
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ต้อง mark แล้วน้อง mark แล้ว
ไอ้เหี้ยพัดมันตายเว้ยมันเลยทำให้แบบ movement เราแย่เว้ยเมื่อกี้
อ้าว
มึงตายไวเกินเว้ยมึงไปโดนมันลุม4-1 5-1อ่ะ ลงเลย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 ขอโชว์
พวกเขาลึกก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ลงลงลง
<laughs>
ไปเล่นเล่นไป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 เล่น
เว้ยเว้ยเว้ยกูขอโชว์กูขอโชว์พัดไปเลย พัดหลบพัดหลบพัดหลบดิ พัดมา พัด พัดจะเล่นหรือพัดจะอะไรเอาเวทตายอีก พัดเล่นเลยพัดเล่นเลย
พี่หนูชุบด้วยนะ
ได้ครับ แจ็คไหนวะแจ็คไหนวะ เฮ้ยแจ็คหายอ่ะเล่นตรงนี้ก่อนได้เล่นตรงนี้ก่อนได้ สวยพัดสวยพัด ว้าย พัดยื้อพี่ได้ไหมพัดเป็นทางไปทางยื้อที่พี่ได้ไหม นี่นี่มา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 ขวานี่ขวาพัดหนีมาขวาไปหาแจ็คไปหาแจ็คหนีมานี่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  ไอ้นี่แจ็คอยู่นี่มานี่มานี่หนีมาหนีมาหนีมา อุ้ย ไว้ก่อนแล้วกันนะตรงนี้หนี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 ผมไม่พร้อมเล่นนะพี่ชายใจเย็นนะ เฮ้ยกูว่ามีอะไรกูแล้วอันนี้มีอะไรกูแล้วกูว่าไม่ใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ไป